ถ้าจะบอกม่านรูดนี้เก็บไปสามศพแล้วจะเชื่อไหม วันนี้เป็นเรื่องที่คน
ยังไง
แปลก
พูดถึงกันเยอะมาก
คือห้องเดิมเลย
ครับ
อยู่แถวไหนรู้ไหมห้องเดิมเลขสามสิบแปด
เหรอ
อ้าว
ตำรวจได้รับแจ้งตรงนี้อยู่แถวย่านสำโรงใกล้ๆบ้านแกน่ะ
เหรอ
สำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยแหละ
อ๋อ เหรอ
ค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในห้องพักเลขที่สามสิบแปดครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เจอศพผู้ชายอยู่นั่นแหละอายุห้าสิบสามปีเป็นคนสุราษฎร์ธานีนอนหงายเสียชีวิตอยู่ที่พื้นห้อง จากการตรวจสอบปุ๊บก็บอกอ้าวปีการนี่ห้องนี้เลย
เออ
สามศพแล้วนะครับ ร่างกายไม่พบบาดแผลหรือการทำร้ายมีแต่การเออดื่มเบียร์กันเนี่ยแหละ
ครับ
ตำรวจก็งงว่าเฮ้ย แล้วมันตายได้ยังไง
ตายได้ยังไงเออ
ไวอาก้าก็ไม่ได้กิน
อืม
ครับ
ค่ะ
กินเบียร์อย่างเดียว
อืม
ตำรวจก็งงว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
ปรากฏก็ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงที่มากับเขาอ่ะ ก็ไม่ได้หนีไปไหนก็รออยู่
อืม
ก็รออยู่
เป็นคนไปเรียกเป็นคนโทรเรียกตำรวจด้วยผู้หญิงเขาบอกว่าเขารู้จักกันทาง
เรียกตำรวจเองด้วยอืม
เฟซบุ๊ก
อา
รู้จักกับผู้ตายเนี่ยทาง เฟซบุ๊ก
ครับ
ค่ะ
เพียงสองวันเท่านั้นเอง
แหม
เขาบอกพี่เนี่ยพี่สายันเขาเรียกพี่สายันเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
อืม
ก่อนหน้านี้พี่เขาได้มาขอตนเป็นเพื่อนใน เฟซบุ๊ก
อา
แล้วก็มีการพูดคุยจนกระทั่งพี่สายันบอกว่าอยากรู้จักตนมากกว่านี้หากไปเจอขอตนแต่งงานด้วย
โอ้โฮสองวัน
ก็คือจะขอไปแต่งงานนั่นแหละ
อา
ค่ะ
แน่นอน
ปรากฏวันนั้นก็ได้นัดที่โรงแรมนี้
นัดที่นี่แหละครับ เพื่อทำความรู้จักกันนะครับ โดยพี่สายันเนี่ยเป็นคนเข้ามาเปิดห้องก่อน กระทั่งตนเข้ามาถึงจึงได้เข้าไปนั่งคุยกับพี่สายัน แล้วก็มีการดื่มเบียร์กันจนหมดไป สอง ขวด ระหว่างให้นั่งคุยกันอยู่นะครับ พี่สายันได้บอกว่า รู้สึกปวดศีรษะ ก่อนที่จะค่อยๆทรุด แล้วก็ล้มลงไปนอนอยู่กับพื้น แล้วก็หมดสติเลย
อืม ค่ะ
นางสาวแดงก็โอ้โหตกใจมากเห็นท่าไม่ดีนะครับ จึงเข้าไปพยุงแล้วก็พยายามเรียกผู้ตาย แต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ จึงรีบออกไปแจ้งพนักงานโรงแรม ให้ช่วยแจ้งหน่วยกู้ชีพเนี่ยมาให้ช่วยเหลือ แต่ไม่ทันเวลามาถึงพี่สายันเนี่ยเสียชีวิตไปก่อนแล้ว
ค่ะ เบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็คาดนะคะว่าน่าจะเป็นผู้ที่ผู้ตายเนี่ยนั่งดื่มเบียร์อยู่ แล้วก็เกิดอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวน่าจะกำเริบขึ้นมา
ครับ
อย่างเช่น อาจจะเป็นโรคหัวใจหัวใจวายเฉียบพลันอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุการเสียชีวิตได้ ก็เลยมอบร่างผู้ตายเนี่ยให้กับมูลนิธินำไปส่งชันสูตรนะคะ
ครับ
ที่โรงพยาบาลรานาธิ รามาธิบดีจังหวัดสมุทรปราการ
แต่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้
ยังไง
ผู้ช่วยเจ้าพนักงานสอบสวนที่สภ.
อืม
สำโรงเหนือเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าเฮ้ย ก่อนหน้านี้ตนเพิ่งมาเก็บร่างคนตายที่ห้องเนี้ย สองครั้งแล้วนะ
ห้องเดียวกันที่
อืมห้อง
ห้อง
เดียวกัน
เดิม
เดียวกันที่เดียวกันเกิดเหตุวันเนี้ย
ห้องสามสิบแปดเนี่ย
ครับ เออ
แล้วปรากฏว่าในที่สุดตามตำรวจปุ๊บเวลาที่เขาเจอปุ๊บเขาจะต้องทำความสะอาด
ถูก
ใช่
ถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ
เขาจะต้องฆ่ายาฆ่าเชื้อเขาจะ
เออ
ค่ะ
ต้องพ่นยาฆ่าเชื้อปรากฏในระหว่างที่พ่นยา เห็นเป็นเงาดำๆนั่งอยู่บนเตียงไว้
จริงเหรอ
หืม
เออ
เห็นแบบขณะที่กำลังพ่นยาอยู่ก็พบเป็นเงาปริศนาสีดำนั่งอยู่ที่เตียง
ครับ
ปรากฏตำรวจเขาเดินไปสอบถามนางสาวแดงก่อนเถอะ
ครับครับ
นี่ถามจริงๆเถอะ ก่อนตายอ่ะ
เออ
คนตายนั่งอยู่ตรงไหน
ครับ
อืม
เขาบอกนั่งอยู่ตรงปลายเตียงแล้วก็ตาย
ตรงที่เงาดำๆนั่งอะเหรอ
ถูก
เออ
ตนเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณผู้ตายแหละผู้สื่อข่าวก็เลยได้เข้าไปถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือฮะ แต่ปรากฏว่าก็โอเคละไปถ่ายนึกว่าตำรวจก็ต้องถ่ายรูปว่าตรงนี้เป็นอย่างนั้น
เออ
ปรากฏ กลับมาตรวจสอบกลับไม่พบภาพศพที่ถ่ายเข้าไปเลยไม่เจอเลยจึง
เออ
อืม
ต้องกลับไปถ่ายใหม่
เออ
พนักงานม่านรูดเนี่ยก็ยังให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าห้องเนี้ยเขารู้กันหมดแล้วว่าเป็นอาถรรพ์
เอา
พนักงานบางคนเคยเห็นผู้หญิงนั่งหวีผมอยู่ในห้องเป็นประจำอยู่แล้ว
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ย เอาถ้ารู้อาถรรพ์เราจะให้คนเข้าไปใช้ทำไมอ่ะ
ถูก
เออ
อืม
เขาบอกสิ่งที่เห็นกันคือเหมือนมีอาถรรพ์อะไรไม่รู้วันดีคืนดีก็มีผู้หญิงมานั่งหวีผมอยู่ในห้องนั้น
เออ
ไม่มีใครกล้าไม่มีใครอยู่จึงเชื่อว่า อันนี้แหละเป็นห้องลี้ลับแล้วคุณก็จำไว้นะฮะต่อไปนี้เข้าโรงแรมไหนอย่าไปห้องที่สามสิบแปด
ห้องสามแปดห้ามเข้า เลขอันตรายแถวสำโรง
<laughs>
ห้องอื่นไม่มีปัญหา
เออ
เอาอย่างนี้
ห้องนี้ปิดตายไปเลย
จริงปิดไปเถอะ
ปิดไปเหอะ
จริง
เป็นฉันฉันปิด
ปิดไปเลย
เปลี่ยนเลขได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้นะ
้
<laughs>
มันต้องมีตัวตายตัวแทนจำไว้เลยว่าถ้าสมมติเป็นอย่างเงี้ย
ปิดไปเลยคือห้ามใช้งานเลย
แล้วฉันว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีคนมาถูกฆ่าตายหรือ
อะไรสัก
อะไร
อะไรอย่างนี้มา
อย่าง
ที่นี่หรือ
ซึ่งเรา
อ่ะ
เปล่าเรา
ไม่รู้ไง
แม่ก็ทำบุญใหญ่หน่อย
ไม่รู้
ถูก
เจ้าของทำบุญใหญ่ท่านหน่อย
แต่มันไม่ไปก็ไม่ไปนะ
เนาะ
ไม่ไปก็ปิดบริการไปเลย
แล้วเขาจะไปห้องอื่นไหม
ไม่ไปหรอกไปห้องอื่นไม่ได้
ห้องข้างๆอ่ะ
ไม่ได้ตายตรงไหนก็
ไม่ได้
ก็ก็คืออยู่ตรงนั้น
อยู่งั้น
เออไปไปห้อง
ถูก
อืม
อื่นไม่ได้ก็ห้องนี้ปิดไปเลย